เจอผ่าน ไปบอก มาแล้ว
ไปไปไปเล่นกันเถอะโอกาสคิดว่าโอกาสรอดกี่เปอร์เซ็นต์
เออ ห้าพันห้าหมื่นห้าแสนห้าร้อยเก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์
โอเคเยี่ยมเลย
มันไม่ได้มี
ไปไปไปเริ่มเลยเนาะ ไปว่าแต่มันเกมนี้มันเล่นยังไงนะลืม
เออ
เพิ่งเคยเล่นเนี่ย
เหมือนดออะเหมือนดออะ
ว้าวแล้วดอเล่นยังไงอะอยู่ไหน ยีบี เปิดประตูเปิดประตู ไป
ยูไฟ
และใครใครสั่งใครสอนให้ร้อนอยู่มาซันชายแถวนี้เดี๋ยวเราก็ตายกันหมดหรอก อู้กล่อง
เว้ย
โอเคไหม
วิ่ง
เกิดอะไรขึ้นอะ อะไรของมัน
พี่เข้าไปก่อนเลยผมไม่รู้
อะไรของมันเอ้ย หัดทำตัวให้ฉลาดหน่อยสิ กลัวไปเลย
พี่ไปก่อน
ทำไมต้องไปก่อนโอเคได้
พี่ไป อ่ะ
ได้รู้อ่ะแค่เนี้ยโอ้ ไปไปไป
เผื่อพี่โดนปลา anglerfish กินหัว
อะไร มันกินหัวเราทำไมอ่ะ เพราะมันมีแต่หัว อู้ฮ่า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 โอ้มันมาแล้ว แอบตู้แอบตู้แอบตู้ ตู้เนี่ยตู้
เร็ว พี่
เออรอดรอดรอด
พี่อยู่ไหน
อยู่นี่อยู่นี่ไง
ไม่เห็น
เอ้าเออมองไม่เห็นเหมือนกัน
แล้วพี่
ทางแล้ว
แล้วพี่อยู่ไหนเนี่ย
สีฟ้านั่นคืออะไรน่ะ เดินเดินไปหน่อยดีกว่าเอาต้องการคีย์การ์ดในห้องมืดโอ้ คีย์การ์ดคีย์การ์ดคีย์การ์ดอยู่ไหนคีย์การ์ดอยู่ไหนคีย์การ์ดอยู่ไหนโอ้นั่นมันปลาบู่สีม่วง ใครจะโง่เข้าไปนะมันไม่มีหรอกคนโง่อะ ยกเว้นยกเว้นแต่อยู่ดีโอโอโอก็อยากก็อยากเออเข้าไปแล้วนั่นคือ อืม คีย์การ์ดอยู่ไหนนะ โอโอคีย์การ์ดอยู่ไหน
ไม่รู้ พี่ช่วยผมด้วย
ช่วยด้วยเหรอขนาดผมยังเอาชีวิตตัวเองไม่รอดเลยผมช่วยไง อะไรอ่ะ
ตกใจหมดนึกว่าจะเป็นบอสปะปูสีสีม่วง
สีแดง เมื่อปลาบู่จะไม่ทนกับคุณมันจึงเรียกว่าการเปลี่ยนแสงตัวเองให้กลายเป็นสีแดงเพื่อให้มันเก่งขึ้น
เห็นปะล่ะคีย์การ์ดอ่ะ
ไหนก็ไปหยิบสิโอ้มันก็ไม่มีอะไรก็เห็นอยู่ก็มีแสงให้มองยังกลัวยังจะกลัวอีกดูดิขนาดเพื่อนในตู้ยังมีเลยกลัวทำไม โอ้โอ้ดูดิมามามา มาลอยโออยู่ในตู้เนี่ยหรือว่ากลัวทำไม เอ้ย ไม่ได้เรื่องไม่ได้เรื่องคีย์การ์ดอยู่ไหนการ์ดอยู่ไหนเนี่ย
มันก็แค่เสียงกระดิ่งพี่เดินเข้าไปดิ
เดินเข้าไปไงต่อ
ไม่เดินเข้าไปในเงามืดๆอ่ะ ให้สุด
มันก็ไม่เห็นมีอะไรเลย เอออยู่ในตู้เปล่า
พี่
อ่ะเฮ้ยเฮ้ยอย่าทำแบบนี้อย่าทำแบบนี้ กูช่วยก่อนฮัลโหล เออ เออไว้ที ไหน ไอ้ไก่เอ้ยโอ้ easy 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 อ่ะไอ้ไอ้อ้า เออ ออกมาได้แล้ว น้อย
บอกขอบอกขอลองเข้าไปหน่อยบรรยากาศเป็นยังไง
ฮะ
เฮ้ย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 อย่าอย่า
กุญแจอยู่ไหนอะ
อย่าทำแบบนี้พี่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 ช่วยผมก่อนช่วยผมก่อน
ก็ได้ก็ได้ทำสิจริง อ้าวมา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 
เออ เริ่มผมเหลือหกสิบเก้าเลยน่ะ
แต่ผมเหลือสามสิบเจ็ด ไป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  อืมเอ้ยตังตังตังเยบี ประตูสิบเออเฮ้ยเฮ้ยอย่าทำแบบอะ ตาย
พี่
เออ
แล้วก็
เออ
พี่ออกออกกันออกกันเราเล่นดะเราเล่น
โอโอโอเดี๋ยวตั้งแต่นี้ไปเดี๋ยวพี่จะกดจะเอออัดคลิปวันละ เออวันละคลิปไหมอืมเดี๋ยวอัดละคลิปแล้วจะมีวันหยุดวันหนึ่งไหมอืมเดี๋ยวหยุดสักวันหนึ่งอัดคลิปทุกวันไม่ไหว เออโอ อืมอืม จะทำด้วยไหมล่ะหรือยังไงหรือดองคลิปอย่างเดียว
ลองก่อน
ดองอย่างเดียวเลยเหรอ
ครับ
เอฟ ซี มันดองคลิป โอ้ my god โอ้ my god โอเคไปไปกันไปกัน
ลามันเริ่มเนี่ยตอนนี้เข้า ระดับมาบัญญาง
ลากเจอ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 กันค่ะ แบนแท้ตื้อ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 เราก็เหมือนเราเห็นเนี่ย มากไปใจเป็นหนึ่งกัน
พี่ลองเปิดตู้นี้หน่อย อย่าอย่าอย่าผมแกล้งเล่น
อ้า เฮ้ยไอ้ชั่ว ไป
พี่ดูดิ
หึอะไร
เมื่อกี้
เอ้าเมื่อกี้ทำไมเอ้าอะไร เอ้าอะไร
เมื่อกี้ผมเดินคุ้งวอล์ก
เดวินวอล์ก โอ้เงิน ไม่มีเงิน
วู้ของดี
อะไรเหรอ
เงินห้าสิบ
เงินห้าสิบ ฉันยังมีเงินสิบบาทอยู่เลย
โคคาโคลาอีกตู้
น้อยแน่ไม่ยอมหรอก โอ้ แต่ผมเจอของดีกว่า ผมเจอปืนสตัน เออ แล้วไงต่อนี้ ไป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 
ก็บอก
ว่าแต่สิ่งนี้ทำอะไรได้ สตันเหรอ
ลองลองใช้กับผมดูสิ
แย่มากจะผมจะเก็บไปใช้กับไปใช้กับเออจีซัส ไปทางไหนอะ ทางที่ประตูพังคือทางที่ดีที่สุด โอเคแต่เปิดไม่ได้
พี่ได้ยินเสียงอะไรไหม
ไม่อะไม่แต่พวกโง่เท่าไหร่ได้เสียง
ที่ผมมีอะไรจะให้อ่ะ
อะไรอะ
อ่ะ
หึอะไรอะ <gasps> นี่มัน ก็นี่มันเอออย่าบอกนะ เออคุณคุณเอาคุณเอาหนังสือบวกเลขให้ผมเหรอ ยีปี ใช่ไหม โอเค แล้วเราจะไปประตูไปยังเนี่ย เลิกรู้ขอทีไปประตูไปไกล เฮ้ย second coming
เอ้ยเซเกอร์คอมมิ่งตายที่นี่ใช่ไหม
เออ second coming ไม่มีวันตายเพราะเขาจะกลับมาเสมอน่า ไอ ดี win
พี่ดูดิผมเดิน moonwalk ได้
The Moonwalk ช่างเหอะแล้วว่ายน้ำกันดีกว่า
เออ
ประตูต่อไปคือประตูไหน โต๊ะลอยได้ โต๊ะลอยได้ก็ยังจะค้น เพราะผมคือโจรหน้าโง่ โง่หน้าเกย์ ฮู้ฮะ ไม่ อย่าทำแบบนี้ อย่าทำแบบนี้ หวังว่าจะรอดนะ เบลอ
เปิดมันเหมือนแอมบูธ
ไม่นะเราตายแล้ว
ฮัลโหลพี่ตายเหรอ
ใช่
แต่ผมไม่ตาย
แบบโง่ๆด้วย แบบโง่ๆเพราะว่าอยากรู้ว่าถ้าเกิดว่าเราซ่อนหลังตู้เราจะตายไหม ซึ่งใช่เราตาย
เมย์บอกผมได้เงินหนึ่งร้อย
ครับ สวัสดีครับ ผม เอ่อ เอ่อ ผมเดอะฟลอปป้าหล่อเท่เจ้าของช่องเดอะฟลอปป้าหล่อเท่ผมเท่เกิน เออ ส่วน เออไทโกโก้ข้างผมนี่เขา เออแต่เปิดสิ
เคผมชื่อว่าไบเกอร์แต่เพื่อนชอบเรียกว่าโอริโอเรือถึงเจ้าของช่องด้วย
แล้วมีอะไรต่อ
เราไม่มีอะไรอะขี้เกียจ
แล้วชื่อช่องว่าอะไรล่ะ บอกมาสิ อะไรนะ
คิริโตะ Channel by the way ผม by the way ผมเบียวคิริโตะ
ใช่มันเบียร์คีโตมากเลย
มันเบียวฟอบบ้า
ไม่จริง อย่าไปเชื่อมัน
เลยด้วยขนาดตอนที่ผมเล่นพีซีกับเออมันจะเอาบท
คิริโตะ Channel ช่องของเด็กเบียวคิริโตะ